เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวความเชื่อ ความศรัทธา เรื่องศาสนา บางครั้งก็เป็นเรื่องอธิบายยาก เพราะเรื่องเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเรื่องเทพ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ มีเรื่องอภินิหาร ปาฏิหาริย์มาเกี่ยวข้องเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติ นอกจากนี้ก็มีหลายๆเรื่องที่ทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ อย่างเช่นความฝันของคนเรากลับกลายเป็นเรื่องจริงอย่างเหลือเชื่อ
นี่คือหินทรายที่แกะเป็น
คนฝันเห็นเลขสามตัว
เทวรูปอายุพันปีนะฮะ
ก็ไปซื้อหวยกลับถูกตรงๆเสียอย่างนั้น บางคนฝันเห็นเลข แล้วไปซื้อลอตเตอรี่กลับถูกรางวัลที่หนึ่งร่ำรวยไปเลยก็มี แบบนี้ก็มีอยู่บ่อยเหมือนกัน ส่วนคนที่ใช้สูตรคำนวณความน่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ ซื้อเลขหลายตัวกลับไม่ถูก สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องความฝันที่กลายเป็นเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงและเทือกเขาภูตะแบงย้อนกลับไปเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันพระแรมแปดค่ำเดือนหนึ่ง ปีมะโรงหรือว่าปีมังกร กลางดึกคืนนั้น ผมรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น รู้สึกสัมผัสได้ว่าบริเวณที่ผมนอนอยู่ ซึ่งอยู่เชิงเขาภูตะแบง มีลมพัดกันโชกแรงอื้ออึงหลายครั้งติดต่อกัน ที่พื้นก็มีเสียงขยะและกระป๋องกลิ้งตามแรงลมพัดไปมาดังแกรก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 เสียงนั้นดังอยู่ท่ามกลางความมืดจึงเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเต็นท์หรือมุ้งน้อยของผมที่กางนอนอยู่ก็โยกไปมาตามแรงลม ขณะนั้นผมได้นอนหลับฝันไปว่า ผมไปอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่ง มองไม่ค่อยเห็นอะไร มากนัก เพราะมีลักษณะคล้ายคืนเดือนหงาย ที่มีแสงพระจันทร์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้สว่างมากนัก ในตรงบริเวณนั้นมีผู้คนอยู่สี่ห้าคน หนึ่งในหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็คือหลวงปู่สวง ท่านนั่งหันข้างๆมาทางผม แล้วก็มีเสียงท่านกล่าวว่า เจ้ามีปัญหา อยากรู้เรื่องอะไร ก็ให้นั่งสมาธิสอบถามญาญ่า แล้วเจ้าก็จะรู้ ต่อจากนั้นผมก็ฝันว่าขับรถไปตามทางที่มีต้นไม้จบอยู่สองข้าง
เมื่อได้ฟัง ผมก็สะดุ้งตื่น
เหลือแค่ตรงกลางนิดเดียวเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูว่า
ผมจึงเอื้อม
เวลาเท่าไหร่ ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่ง ผมใส่แว่นตาแล้วพิมพ์ ข้อความเล่าความฝันลงในไลน์กลุ่มหลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ป้องกันลืมเอาไว้ แล้วต่อจากนั้นผมก็นอนต่อ จนรุ่งเช้าตื่นมา ผมก็เล่าความฝันให้รวนฟัง รวนก็ถามผมว่าแล้วจะไปตามหาญาญ่าได้ที่ไหน ผมก็บอกรวนไปว่า ผมรู้ด้วยจิตว่าจะต้องไปตามหาที่ไหน หลังจากกินข้าวต้มที่บ้านรวนเสร็จ ผมก็ออกเดินทาง โดยมีเงินติดตัว หนึ่งพัน บาท เงิน หนึ่งพัน บาทนั้น ผมเติมน้ำมันเต็มถัง หมดไป หกร้อย บาท แล้วก็จอดซื้อซาลาเปา ไปฝากญาญ่าหมดอีก หนึ่งร้อย บาท เท่ากับว่าผมมีเงินติดตัวเหลืออยู่ สามร้อย บาท โมง วันที่ สี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งมาถึง ตะวันออกของเขาพุทธแบง ตอนนี้ผมจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอ สังคมใหม่ สังคมทำไมนะ แปลว่าสังคมใหม่ เพื่อที่จะไปพบ แม่นางญาญ่าในฝันนะครับ ตอนนี้จอดซื้อซาลาเปานะฮะ ซื้อซาลาเปาเพื่อที่จะไปฝาก คณะแม่นางญาญ่านะฮะที่ อำเภอสังคมใหม่นะตอนนี้ เส้นทางที่จะไป อำเภอสังคมใหม่นะฮะ อยู่ทางทิศใต้ของเขาภูตะแบงนะครับ ถนนก็เป็นลักษณะนี้นะ เขาภูตะแบงฝั่ง ทมอใบดกหรือว่า หินสามก้อนนะครับ ทางที่มาเนี่ยค่อนข้างลำบากนะ
ទៅខាងជាសក្រៀមឡើងទៅស្ទូ
เออ นี่ไม่นะไม่เรียกไม่แต่ เป็นทางที่จะไป บ้าน ญาญ่าในฝันครับ อยู่ทางสุดโหดนะครับ ทาง ไม่รู้จะหลบหลุมไปทางไหน ไปไปทางซ้ายหรอวะ อือหือ โอ้
งอរួច
โอ้ติดกับ รถเอ่อขายของ นี่ถ้าเป็นรถต่ำๆจบเลยนะฮะตรงนี้ คุดพื้นท้อง อันนี้รถนี้สูงพอสมควรนะครับ
ว่าแค่สาบเล็กมัดเอง
ถ้ามาหน้าฝนนี่จบเลย รวนบอก นี่เป็น นี่โต
เราดึงบ่ อันนี้ตรังเทละจูสำลายเราอะ มันดีกัน
นี่ครับ
เรา
น่าจะเป็นหมู่บ้านนี้แหละ น่าจะใช่ เนี่ยโปรเตรเออเนี่ยเนี่ยเออเมนเนี่ยเออตรงนี้เลี้ยวซ้ายเออนี่
นี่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 
เดี๋ยวมาหาเจอนะ ดูนะเออนี่ อันนั้นเขาพุทธใบนั่นนะเออ
นี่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 เตีย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเตียกี่ดาวซอยเนี่ย่
เออนี
โอ้เรากินสรุปอ่ะ
เออ
ปนึกเตียกี่จุงไงนะ
บ้านแถวนี้แหละวันนั้น
ย่าคลังรอเฮ้ย
เออ เรามาถึงแล้วนะฮะแต่ไม่รู้บ้านหลังไหน เพราะตอนมาเราอยู่แค่ตรง ตรงตรงตรงแยก เลยไม่รู้บ้านอยู่หลังไหนนะ นี่กำลังสอบถามหาและไม่รู้ชื่ออะไรด้วย เมื่อคืนฟังเป็นญาญ่า แสดงว่าในฝันเพียนเป็นญาญ่าแสดงว่าชื่อตาลนะ ตรงกับในฝันนะ ผู้หญิงเนี่ยอันตรงนี้เป็นหน้าผา อ่าธมใบดมนะตรงนี้ เนี่ยหน้าผาเห็นริบๆตรงนี้ ทางนี้เขาทำบันได หกพัน ขั้นขึ้นไปนะ แต่ทางมาที่นี่เฉยมาก
លោកតានឹងត្រូវជាឪពុកធខ្ញុំប៉ុន្តែលោកតាអត់ដឹងខ្លួនឯងណា
បាទ
ត្រូវជាឪពុកធខ្ញុំប៉ុន្តែខ្ញុំមិនហ៊ានរាប់ទេណា
បាទ
ព្រោះអីតតែលោកតាមករកខ្ញុំដាប់ទេបានខ្ញុំរាប់បាំងបើ ឲ្យខ្ញុំរាប់អញ្ចឹងខ្ញុំមិនរាប់ទេព្រោះខ្ញុំអ្នកខ្វះខាតណាស់ហើយ
អឺ អឺ
និយាយមិនតឹងណា
អឺ
បើសិនថាលោកតា ចង់ដឹងខ្ញុំ ប្រាប់
ទៅគួយនៅ ជុំនោះ វាវាវាល្អទៅ
ឈប់
អឺ
បើសិនថាចង់ដឹងខ្ញុំប្រាប់ខ្ញុំទុកយូរហើយ
ហ្នឹងហើយនេះចង់ដេក
ហើយខ្ញុំត្រូវជាកូនថ
អរគុណ ផង
ការពិត ចង់ប្រាប់តែវាថ្ងៃជក់ដំបូង
នេះ គុណ
មិន ទាំងដល់ពេលវេលា
ប៉ុន្តែបាត់
បើដល់ពេលគង់តែដឹង
ណា ទោស លោកតា ទេ
ថ្ងៃណាមួយ ដឹង ខ្ញុំ ដឹងយូរហើយប៉ុន្តែខ្ញុំមិនទាំងមានពេលវេលាត្រូវដឹងណាអត់ចាំថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃសិន
និយាយទៅគាត់
เอาไงไงเส้น
ហ្នឹងហើយថ្ងៃប្រាំបី
เอาไงไป
ប្រាប់តែ
ហើយខ្ញុំទឹកខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងព្រោះអីខ្ញុំក្មេងខ្ញុំអត់សូវនិយាយចឹងទេខ្ញុំទៅតែអាយុដប់ប្រាំបីឆ្នាំទេស្នងណា
ណកាន់ពីអាយុប្រាំបី
មិន
ឥឡូវនេះ
ហ្នឹងហើយ
មិន
អាយុដប់ប្រាំបី
អត់មិន
រូប
រូប ស្នង
អាយុជើង ហើយតែអ្នក ស្នងទៅតែដប់ប្រាំបីឆ្នាំទេ
ណា អាយុដប់បី ទេ
អូ ស្នងអាយុដប់ប្រាំបីឥឡូវនេះអាយុប៉ុន្មាននេះឥឡូវនេះស្នងរៀងស្នង
រូបរូប
រូបមកភ័យជាងហើយ
អូមកពេលជាងមកនៅតែពី អាយុប្រាំបី
អត់សង បី
ហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបងប្អូនម៉ែឪអត់ទទួលរូបខ្ញុំណា
អឺអឺ
និយាយរឿងនៅខាងភ្នំត្បែងមានពាក់ព័ន្ធនឹងខ្ញុំនឹងឯងហើយ ត្រូវជាឪពុកធប៉ុន្តែឪពុកធមិនដឹងថាខ្លួនឯងជាឪពុកខ្ញុំទេ
ហ្នឹងហើយ អឺមិនដឹងតែខ្លួនឯងអ្នកណាទៀតមិនមែន
ហ្នឹងហើយ
មិនដឹងតែពុកថហើយមិនដឹងតែខ្លួនឯងអ្នកណាទៀតមិនមិនហ្នឹងហើយ
ណាដឹងណា
អឺตอนนี้เอ่อเอ่อองค์หญิงนะพระนางได้เข้ามาแล้วเขาได้บอกว่าเขาเป็นเอ่อลูกบุญธรรมและเขารู้มานานแล้วเขาอยากจะบอกแต่ว่าต้องคอยวันเวลาที่ผมมาหาเขาเขาถึงจะเปิดนะวันนี้วันที่สี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและก็วันนี้เป็นวันพระ
Ngulit umat. Ngulit umat.
แน่เมียนเอาไว้ตรบรับครับไอ้สู้สันแกยุ่มันตัวโจรอยู่ซับหรือไม่ยุ่มัน
មានគេអ្នកប្រាប់មកមានខ្ញុំទេ
อ๋อ
មានគេអ្នកប្រាប់ប៉ាសឹងណា
อ๋อเนี่ยเรื่องเยอะ
យងហ្នឹង
อ่าถามว่าเมื่อคืนไปเข้าฝันหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ใช่เขาไปเข้าฝันแต่มีอีกคนเขาไปเข้าฝันบอก
ខ្ញុំនិយាយអត់បានជ្រើងទេព្រោះអីខ្ញុំចង់ចេញភាសាខ្ញុំអត់សូវចេះខ្មែរច្បាស់ទេ
ទេស្រាប់បានស្រាប់បាននេះនិយាយទៅតែអាណាមិនយល់ស្នឹមស៊ូម្ដងទៀតព្រោះថ្ងៃនេះត្រូវឲ្យដេញត្រូវឲ្យឲ្យដេញរឿងចាស់ព្រោះស្វែងរកមកយូរហើយ
យល់យូរហើយមិនដឹងថាខ្លួនឯងជាអ្នកណាទៀត
នឹង
ហើយមិនដឹងថាមកមានការងារអី
ណា
និយាយទៅនិស័យបងតិចបងទួកចេញទៅមកមកប៉ុន្តែមិនបាញ់ជប់បតិន
នឹងនឹងនឹង
ដល់ពេលជប់បតិលទៅក៏គ្មាន ពេលមិនទាំងដល់ពេលត្រូវនិយាយណា
ខត់មក ណា
ទៅតែមានបុកមួយ
អឺបាត់ពេលវេលាមួយបាននិយាយ
ហ្នឹងហើយត្រូវ ខ្ញុំ សង្រា លរត់ បាំងអាចជួបបាំង
នេះមានបត់ មួយបាន ជួប មានបត់
អឺ
មានបត់មួយទៀតតា អូចា
ត្រូវដល់ ថ្ងៃដល់ពេលវេលា
ដល់ពេលវេលា
เขาบอกว่ามีเรื่องที่จะบอกนานแล้วแต่มันไม่ถึงวันเวลาก็ยังไม่ถึงเวลาบอกอ่าอย่างเขาบอกว่าผมเองเนี่ยผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นใครด้วยทุกวันนี้ที่เดินแสวงหาก็เดินไปทั่วโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่วันนี้ผมบอกว่ามีอะไรให้บอกว่าถึงวันเวลาที่ต้องรู้แล้วอ๋อทางเสือใด
នឹង
ถามว่าคนที่เขาฝันเนี่ยคือใครเขาบอกว่าอยู่ในอยู่ใน
តាមដែរ
อ่าอยู่ในสายเขาแต่ไม่รู้ว่าใครเอ่อ
នឹងហើយ
មួយលពឹ
ខ្ញុំពីមុននឹងអ្នកណាគេ
បើមុននឹងធម្មតាដល់ពេលឥឡូវជាងគ្រូ
ពីមុនធម្មតាតែ ឥឡូវនេះ
ហ្នឹងហើយ ជាគ្រូ
ជាងគ្រូលឹកកើតជាគ្រូ
ជាគ្រូ
อ๋อជាគ្រូអគ្រូយ៉ាងណានោះពីមុនเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวผมเป็นธรรมดาแต่ทุกวันเนี่ยเป็นครูอาจารย์คนหนึ่งผมก็เลยถามว่าครูอาจารย์ยังไงเนาะ
ជិតគ្រូ
បាក់ងាកឈឹងបាក់ហើយខ្ញុំមើលអីមិនខឹងទេ
มันเคยเด็ดเอ่อ
ជាគ្រូ
ចឹងអា ភ្នំ
តិច ទៀតវា
ភ្នំតបែងនេះ
វា
ខ្ញុំពាក់ព័ន្ធអុយក្នុងភ្នំតបែង
ពាំងប៉ឹងនឹងរងកងធរ
រង
chung là đang thành đúng khơi chẳng đang mà thử cửa nó mang khám
ជួយ
xong lên cái mũ pha cha ta nó mua áp hay ni có cha lại khu mà khá khát ta mua này khai cha lon á
សង្ស ក្រិតចឹង ចេះតែសង្សក្រិតណា
អត់ចប់
Chung mà khá cha nó mua khá cha cái là mua khá ta mua này khai cho mua khá pa cụ nó cái chuyện cái sạc khá nó khóa mà khá nó thua chỉ cái mua cái món nó khá
ជាប់ទៅ សាយ រស់ភ្នំណា កាត់ចង់រក គុណ ខ
អឺចប់ដល់ភាសានេះបានរៀនមក
និយាយ
អត់ទេមិនបាន
បាំងជើងទេ
ទេទេនិយាយមិនបានខ្វៃឲ្យវាតែភាសាអញវាអត់ឈឹងហ្មងអត់ស្ដាប់បានអញ្ចឹងវាអឺអញ្ចឹងសរុបថាខ្ញុំចិត្តមុននឹងវាដើរជិតផ្លូវធួននៅក្នុងព្រំតបែង
ហ្នឹងហើយ
អឺ
ហើយចឹងនាងនឹងធ្វើបង
អឺធ្វើ
ចឹង
អ្នកធ្វើបុណ្យ
ធ្វើបង
អឺធ្វើបុណ្យ
សុខនមោខាលមោខេចកនខាខួរខេនមោខាចកឡាំរបណកេជាអ៊ីនីកេកមុកអញ្ជលេ
ចប់ហើយ
អង្គគងងគេជីនឹងគីជាមុខជីងខនមោខេជី
ដងទេ มันលេខមិន
នេះមិនបាំងជើងទេហើយសួរជើងចឹងតែភាសាទេនិយាយខ្មែរអត់បានទេ
មក
ដល់ទៅសួរអីគឺជា
មក
ភាសាប៉ុណ្ណឹងនេះ
អឺ
អោកនោះអោកនោះម៉ាក់
កលែង
បាំង
ទេមិនអោយ
ចង់កលែងចាស់ខ្ញុំកលែងចាស់ខ្ញុំក្នុងភ្នំតបែងនៅកន្លែងណា
វឹកធ្វើមកបីដុំ
ថ្មបេដុំ
ហ្នឹងហើយ
អូថ្មបេដុំអឺចុះលោកតាសួងក្នុងថ្មបេដុំខ្ញុំជាពាក្យគុណមិន
លោកតាំងធីងនឹងជុំជុំចមុខាថាមុខាជីងណានខលមុខាកមុនីជីកកនមុខាពុលកេជាមុខាលមុស៊ីសមនថេផានវនរេដខួជីលីសបនខានូអ៊ីជីលមុខាសបនខាខមួនគី
ទៅរអ្នកណាបកប្រែបានទេពាក្យហ្នឹង
គីមុខាទេ
យកពាក្យខ្មែរតិចតិចថាជាមួយគ្នាឬមិនតាសួង
ដឹកលោកតាំងធ្លឹបវៀងសាំងណា
អមាននិស័យជាមួយគ្នាលោកតាសួងនិងខ្ញុំនិស័យជាមួយគ្នាកាន់ធនចំណុចជាមួយគ្នា
ធ្លឹបជួយ
ជួយគ្នា
សឹងណា
អឺអឺអឺនៅជាមួយគ្នាពីមុន
ធ្លំថៃរៀងសា
អឺធ្វើប្រសា
ហ្នឹងហើយ
អឺខ្ញុំរសារលោកតាសួង
ហ្នឹងហើយធ្លឹបធ្វើជាងគង់សឹងដាំទឹងទេទឹង
អូអូលោកតាសួងអូខ្ញុំធ្លាប់កើតគុណសាចិត្តដិតលោកតាសួងអឺថ្មបៃដុំផុតពីថ្មបៃដុំផុតពីថ្មបៃដុំមានកន្លែងណាទៀត
ឈូមងខានមូខិជាមូសិខនខានមូខាប់សវរមតិទីជាមូហ្វាខាញចនមូខាឈូ
ឈូ ตราติ
ดูทุกไอ้จิกินมุขาแต่บวน
เออเธอพิซซ่าได้หรือเปล่า อะไกลตึกไกลตึเทลียนุ่มเอ็นอ๋อ
กูนมุขีช่างนะมุขานะมุขาสักกันกูมุขานะมุชิกมุขานะคันชิกินมุขา
เออ
โนกร
ชิกมุขา
ฮะ
โนกร
ทะเล
โนกร
น้องครู
ชูมุขาบานิกิชิกนะคานะมุขาสกนะมุขาปะกันคุชิกนะมะรมุขานะมุขาชิกิมุขกนี่คิชิกุกนะมุขาปะคุนุขาชิ
อ่าได้ที่นี่โนกร
គ្រប់ វត្តគ្រប់
ไค
อืม
ฮะไว้ไว้
กรวด
อ๋อครูวัดเปียปนอ๋อ
สุวรรณพนะโมขปะกะนะคิชิกนะมุขาสิกินมุสปะนะมชีสุวรรณคาปุริชิกุมชิวานัน
เออ
ទៅប្រាំ
เออ
ក្នុងទាំងអស់ ក្នុង
ភ្នំតបែងហើយខ្ញុំត្រូវទៅកន្លែងណា
คุนมุขจิกินมุ
អស់
ชูมุขาบารมคุนโมชกำลัง
ទាំងអស់ យកភ្នំតបែងវាធំមកចង់ស៊ូរអាកន្លែងដែល
ในนั้นนอกตีน
กลคุณละมัวชิเกมุขปะกันนังคือปุ่นชิชิมุขาปะกัน
ក្នុង បែប មក បៃដុំ
เต็มหม้อ
คาจิกม
ហ៎
ว่า
មកបៃដុំ
ว่าดม
ម៉េច
មកបៃដុំ
ធំไปដុំ
โมทาปะ
អ
โอ้ยทอไปดม
ឺ ចុះអាទឹកធ្លាក់នោះមែនអត់ទឹកទឹកធ្លាក់
มุขนะมุขสกนะมุขาสกนะคัมโมสุวรรณโมติติงกิสิปะมุขา
អាទឹក ខ្ញុំធ្វើម៉េចរួខ្លួនឯងអាចាស់ឃើញបានទៅជួបចាស់
สุวรรณคาชิมูนะคามูสีสวัสดิที่มูสวัคานะคาชูมุขสคนา โคมุขเลยสิวัดไอ
โอ้จบเลย เราถามเป็นผมถามว่าทำไงจะหา อดีตตำนานเก่าของผมเจอ เขาก็ตอบมาเป็นภาษาอินเดียเป็นภาษาสันสกฤตเลยฟังไม่รู้เรื่อง ส่วนถามว่าไอ้เขาพุทธแบงเนี่ยผมเกี่ยวข้องกับตรงไหนบ้างเขาบอก ไอ้ธรรมใบดม แล้วก็ทุกที่บนเขาบนเขา พุทธแบง
พักขนึงคาชิคีนะมุขา
อืม
อ๋อ
คา
ธรรมใบดม
ว่าดมเลยจ้ะ
อ๋อ
ดมเลยจ้ะมาไปดม
ธรรมใบดม
รอปราบเรายังจะ
ธรรมใบดม
มัว
อืม
ชูมุขาทั้งมวยใช่เลยเว้ย
อ๋อ หลับหลับตัวไทยวิ่ง
นวลคำมา
อ่า
ใช่เลย
เดินในจอบเขาก็ตัวไทยวิ่ง
คุณมัว
เมนอ๋อ นี่น้องเลิกเต้าเนี่ยน้องแน่น้องเราเริ่มตกข้างหน้า น้องเริ่มพรมตะแบงเนี่ยเงี้ยเริ่มเต้าไกลนาเรา
คูมุขลาปะกันนะ
เออพรมตะแบงนี่เอ้ยทอไปดม
อืมคูมุขปะกันนะคาชูมุขปะกันนะคามุขชิกมัวค่ะ
เออ อ๋อเริ่มทอไปดมให้หลับตัววิ่งเตา
คูมัว
เอออันนี้สำหรับบานคลา เออ
ថ្មនៅនេះទេអត់ថ្មដុំទេ
ไงนาเลิก
เคลมุคาสคันคุมุคาสคัน
เออ เลิกยมเลิกตัวថ្មបេដុំត្រូវធ្វើអ្វីខ្លះ
เคลมุคาสคันคุมุคาจิกมุขปกนะคะ วนะมุขปกนุโคจิมุขกสคันคมุขสคัน
โอ้โอ้ เออ
คุมุขสคันคาจิมุขปกนะคะจิมุขสมุข ให้คุณมุขกมุขจิกมุขกมุขกมุขสคันคุมุข
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่อยู่ใส่ตัวถวายให้อ้อยทูบเนาะ
มุขสคัน
อันนี้สมาธิพ่อ
โอเค
มามาตัวที่เด็ก
บวงสรวง
เออ เออ ត្រូវតឡើងក្នុងនោះ
วนะมุขนะมุขสกันมุข
ចុះ អាកន្លែងនេះមានកន្លែងចតឡានអុយគេមាននេះមើលទេ
មានទៅលោកតាមាន
នេះណូអត់ត្រូវត្រូវឡើងណាត្រូវឡើងពីនេះអូទៅឡើងខាងនោះអត់ត្រូវ
នេះចិត្តជាង
ចិត្តនោះនិយាយដល់ចិត្តឡើងខុសខ្លះទៅ
อืม
ขนมคีนมุขขันกมุขขมุข
ง่ายมันនេះវា
เขา
ភាសា ឆ្ងាយ
ถามว่าจะต้องไปไหนวันนี้เขาบอกว่าให้ขึ้นเขาพุทธแบงแล้วกลับไทย แล้วขึ้นทางไหนเขาบอกให้ขึ้นเขาไอหินธรรมใบดม เอ่อ ถ้าไปขึ้นทางนู้นทางเก่าก็ไม่ต้องขึ้นทางนี้มาไกลแล้ว ชั่วโมง
កាឈូកនាងកំពុងឈូកតែព្រះនាងកំពុងឈូក
ឈ្មោះសមុខាវហ្នឹង
สมุขานะมุขาสขมุนา
នាងកំពុងឈូក
អបកប្រែមកខ្មែរកំពុងឈូកបកាឈូកហ្នឹងអូ
នេះការឈូក
អូ
កំពុងឈូក
កាឈូកខ្មៅ ครับท่านผู้ชมนี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผมได้ไปพบแม่นางญาญ่าในวันนั้น คุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็พอจับใจความได้ว่าผมต้องขึ้นเขาภูตะแบงในวันนั้น การที่ผมจะขึ้นเขาฝั่งนี้ครั้งแรกจะเป็นเช่นไรทุกท่านติดตามชมในคลิปหน้าตอนต่อไปนะครับ